สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยคือเสียเสียแดงคือหมู่บ้านแต่ว่าคนละตัวนะครับว่าเป็นตัวเก่านะคะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย แม่แม่พี่พี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยที่เป็นแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เขาทำการแสดงอยู่สกลนครอ่าอยู่ที่เจริญศิลป์นะครับบ้านโนนศิลาบอกหรืออย่างก่อนมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องยายยีไปรอหรือยัง ไหว้พระพอดี
Two, two,
มีต้มเส้นนะ
two, เจ็ดทดสอบสามสี่ทดสอบเจ็ด one two
มาไหว้ พระ
one two ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ test รวมหนึ่ง
ไปขายบอแคบ โอ้ยตัง เรื่องดิ่งจะเป็นเอ้าก็เห็นมีหนึ่งวันไม่แดงนี่ดีคนหนาคนตามาไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อไหว้พระก่อนทำการแสดงพระเอกตำสุภชัย
Two,
สาธุ มื้อนี้เดินทางไกล
two, เจ็ดทดสอบสามสี่ทดสอบเจ็ด one two
เดินทางไกลยอมรับอีหลีว่า
one two ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ test รวมสอง
เดินทางไกลเกือบสี่ร้อยโล แต่ว่าหมู่เจ้ารู้บ่ว่าหมอลำใจเกินร้อย ตั้งฮ้านทันเสยยอมแรงเวทีวังมาฮอดเกือบเกือบห้าโมงแลงแหมเวทีเวทีเวทีมาฮอดเกือบห้าโมงแลงทันไหมเนาะงึดเนาะงึดแรงใจเกินร้อยเก่งอีหลีพี่น้องแล้วคักไปนอนบ้านอีติ๊กแหมตูมตามบ่มา เอาก็นอนกับอีติ๊กแหม
Two,
เอา
two, เจ็ดทดสอบสามสี่ทดสอบเจ็ด one two
มาค่ำหมู่ข้อยมาฮอดพี้ก็เกือบบ่ายสอง
one two ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
ไกลกะด้อกะ
test อาร์ตอัตชัย
ไกลก็ไกลพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็เก่งอยู่ดอกหัวหน้าเลาแฮ่งเก่งกว่าเรา เลาไปงานกลางวันอีก ไปงานอยู่รีสอร์ทอีกกลางวัน เอ้า จั่งซั้นล่ะพี่น้องไหว้พระก่อนเด้อ เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้ ไหว้พระไหว้พระ